ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ สวัสดีครับผมช่างหนุ่มเด้อครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางในการติดตั้งพ่วงข้างครับผม อันนี้ของ FC เด้อครับผม FC อำเภอข้างเคียงอำเภอพิมาย เทหน้ารถบ้านเดิมๆอันนี้สภาพดีเต็มเดิมเด้อครับผม มือหนึ่งออกห้าง ทำการยึด ติดตั้งพ่วงข้างเด้อครับว่าทำยังไงแบบไหน ขับขี่ดีไหมเดี๋ยวจะมาทำให้ดูจ้า รถจะขันติดตั้งพ่วงข้างทุกคันต้องขันคอเด้อครับขันคอให้มันตึงนิดนึงแล้วก็เสริมสปริงโชคหน้าให้มันแน่นให้มันแข็งขึ้นมันจะได้ไม่มันจะได้ไม่ย้วยแล้วก็ข้างหลังต้องเสริมโชค ขาตั้งถอดออกยึดสามจุดครับผม อ่าจะมีจะมีอันนี้อันนี้แทงเล็กออกมา แทงเล็กออกมาใต้กันโต๊ะเดี๋ยวทำให้ดูจ้ะ แล้วก็ถอดขาตั้ง ยึดกับขาตั้งจุดหนึ่งแล้วก็อันนี้จะยึดตรงคอเด้อครับ ไม่ไม่เชื่อมตั้งครับผม อ่าเดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวมาทำต่อให้ดูเด้อครับผม จ้ะจะขับขี่ดีไหมปล่อยสองมือโชว์สาวได้ไหมปล่อยหนึ่งมือโชว์สาวได้ไหมอ่ะเดี๋ยวมาทำให้ดูครับผม ขอบคุณ FC ที่ไว้ใจให้ดูแลเด้อครับผม ติดตั้งพ่วงข้างเด้อครับผม ไม่ยากช่างไหนก็ติดได้ครับผมแต่ว่า จะติดตั้งยังไงครับง่ายๆนี่จ้ะ เป็นโจทย์ที่ยากหน่อยเด้อครับผม ก็เลยจะมานำเสนอพี่ๆน้องๆว่าเออมีเทคนิคแบบไหนเล็กๆน้อยๆเด้ออาจจะไม่ละเอียดยิบครับผม แต่ว่าให้ดูให้ดูเห็นเห็นเป็นแนวทางว่าเออทำยังไงประมาณไหน ครับขี่เป็นไง แต่จะทำให้รู้ต่อจ้า อ่าเล็กร้อนๆก็กดพลาสติกลงให้แนบ เทหน้านิ้วออกข้างเนียนๆเด้อ เพื่อเป็นแนวทางจ้า นิ้วนิ้วเนียนเนียนข้างหลังก็เนียนเนียนเด้อ แข็งแรง เนียนเนียนจ้า ผมต่องานให้เด้อครับผม เสร็จแล้วเด้อครับผมเหลือเก็บงานอีกนิดๆหน่อยๆจ้ะ อ่าเดินสวิตเดินอะไรอีกนิดๆหน่อยๆรถติดตั้งพ่วงให้เรียบร้อยแล้วเด้อครับผม ตามสูตรเนาะตามสไตล์ก็จะเสริมโชค เสริมโชคสามต้น หนึ่งสองสามอันนี้เพิ่มไปเดิน เพิ่มให้มันแข็งแรง นี่อันนี้ก็คำยัน คำยันข้างหลังนี่ จ้ะ อย่า อย่าวางโชค ลายอีกลายหนึ่งเด้อครับ ลายขวางครับผม สมมติว่าอยู่เนี่ยอย่าไปวางวางหูโชคลายขวางมันจะหักครับผมต้องวางลาย ลายเดียวกันกับโชคครับผม จะแข็ง จะนึบจ้ะ ข้างหน้าก็ตัวนี้ก็หนุนสปริงอ่าหาสปริงโชคใส่เขาแล้วก็ คอขันตึงหน่อยนึงอ่า ครับแล้วก็ออกข้างเนียนๆจะออกข้างเนียนๆกันฉีกให้หมดเด้อครับผม อ่าเดี๋ยวซ้ำสีซ้ำให้นิดนึง นี่ กันฉีกทุกจุดเลยจ้ะ คำยัน จุดคำยัน ให้มันแข็งแรงจ้ะ กันงัด กันงัดแล้วก็กันฉีก อืม จ้ะ อ่าพ่วงตัวนี้ค่อนข้างสูงนิดนึงเด้อครับผม พอดี เป็นโชค Wave แล้วก็ มันดีดไปหน่อยนึงครับผมมันเป็นเฟรมเฟรมพวก อาร์ ซี เฟรมพวกอ่ารถรุ่นเก่าจ้ะ มันก็เลยออกจะสูงๆหน่อยนึงมันจะมีหูนี่เพิ่มขึ้นมาเยอะหน่อย ถ้ามีโชคสั่นๆก็จะตั้งให้สั่นอยู่ครับผมอันนี้มันพอดีมันได้สูงก็เลยเอ้าสูงก็ได้อยู่แล้วจ้ะ ก็จะลุยง่ายดีนะ สูง สูงจากพื้นพอสมควร รถ พ่วงทุกตัวเด้อครับผมเนี่ย มันไม่เท่ากันหรอกครับผม <laughs> จะห่างกันอยู่มองด้วยสายตานี่เห็นเลยครับผม แต่ว่ามันอยู่ที่เราจะตั้งยังไงให้มันให้มันเข่าครับผม เนี่ยผมก็จะจับตามที่เคยแจ้งเนาะ อ่าจะมาเล่าเด้อครับผมอาจจะไม่ได้ ขั้นตอนในการติดตั้งหรือการทำอาจจะไม่ได้มาบอกละเอียดยิบอ่าตามที่เคยแจ้ง อันนี้ก็ เทคนิคเล็กๆน้อยๆถ้านำไปปรับใช้ได้ก็ก็จะเกิดประโยชน์จ้ะ ไปต่อได้จ้ะไม่หวงแล้วครับผมแบ่งปันครับผม ถ้าใครเคยดูเลี้ยวติดตามเลี้ยวก็ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ดูได้อีกก็ได้เด้อใครไม่เคยดูหรือ หรือเอาเป็นแนวทางก็ดีครับพวกพี่น้องช่างหรือว่าลูกค้าคนไหนพอทำเองได้จ้ะ พ่วงก็ตั้งนี่เนาะผมผมจะตั้ง ตั้งระดับน้ำเด้อครับ อันนี้อาจจะไม่ตรงเท่าไหร่ละ ตอนตอนนั้นมันจะระดับน้ำได้อยู่ <laughs> ตั้งระดับน้ำ อ่า เพราะว่าวางพื้นมันมันคนละตำแหน่งไปหมดแล้วจ้ะ อ่า อ่า ประมาณว่า ถ้าจับศูนย์ให้มันตรงก็คือคันนี้แปดสิบเก้า ผมจับเข้าตรงนี้เด้อครับผมไม่ได้จับนี่เด้อครับ นี่ แปดสิบเก้ามากลางรถ แปดสิบเก้า ข้างหน้า ไปไปชนหน้าแปดสิบเก้าจ้ะ อ่าตรงนี้ได้ได้กลางแล้วที่นี่ก็ตั้งรถตั้งรถให้มันได้ฉาก ให้มันถ้าไม่มีระดับน้ำก็วัดระดับสายตาเลยครับผม ก็ปล่อยปล่อยให้มันกว้างหน่อยสักหน่อยเด้อครับจะ กะเอาก็ได้ครับ สองเส้น สองนิ้วของเองนี่ก็ได้ครับผมนิ้วสองนิ้วก็ได้ขอให้มันห่างหน่อยแต่ว่าอย่าห่างเยอะเกิน จ้ะ พอมันมีพื้นที่ใช้สอยจ้ะ เนี่ยก็เป็นแนวทางไปเด้อครับผม อันนี้ที่ยังไม่ได้ใส่ไฟท้ายนี่รอกุญแจเด้อครับ พอใส่แล้วมันจะล็อกล็อกเบาะเราจะเปิดยาก เผื่อเผื่อไว้เพิ่นไม่ได้เอากุญแจมาให้ อ่า แล้วก็ อ่าพอมันได้ตำแหน่งแล้วเนาะตั้งรถ พูดง่ายๆก็จับศูนย์ให้มันตรงอ่าตรงตรงตรงตั้งรถให้มันได้ระดับ ครับผมแล้วก็ อ่าตอนตั้งพ่วงแนะนำเบิดนิดนึงก่อนเด้อครับผมเอาเอาฝั่งนี้เชิดกว่าเขาเลยครับผม ให้มันเชิดให้มันสูงกว่าเขาเลยนิดนึง ก็แค่นั้นครับผมเทคนิคก็แค่นี้แล้วก็ ล้อหลังประมาณสเตอร์ครับผมสเตอร์ ไปอยู่เสมอก็ไม่ดีครับผมมันจะห่อยไปหลังไปหน้าหลายก็เวลาเลี้ยวจะฝืด อ่าแล้วก็มีเทคนิคนิดนึงเวลาเวลาตั้งเซตเด้อครับ ถ้าสมมุติว่ามันมันวิ่งสายขับไปแล้วมันนักสายหลังจากขันคอขันอะไรแล้ว ทำให้มันพอดีแล้วเนาะเซ็ตโชคเซ็ตอะไรหมดแล้ววิ่งสายเองบิดล้อครับผม บิดล้อให้มันไปขวานิดนึง เนี่ยล้อล้อล้อฝั่งพ่วงบิดไปขวา ถ้ามันกินไส้อ่าขับไปแล้วมันนักไส้ตึ๊ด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 นิดนึงเองก็ บิดล้อ บิดล้อพ่วงมาทางขวา แต่บางตัวมันสไลด์ได้เนี่ยเนี่ยบางตัวนี่มันสไลด์ได้พอได้ตำแหน่งเสร็จปุ๊บก็หาหางป๋าแล้วก็ล็อกจ้ะ อันนี้ยังไม่ได้หาหางป๋าใส่เลย จ้ะ จะได้ล็อกได้อะไรคันนี้ก็ปล่อยสองมือได้จ้ะ มือเดียวชิวๆครับผมอ่าสองมือไปได้อยู่เด้อ อ่าก็เผื่อเป็นแนวทางพี่น้องครับผมก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรหลายเนาะ นี่ นี่ก็ตั้งดีๆเชื่อมพอได้หน่อย ผมก็ช่วงนี้จะช้าหน่อยเด้อครับผมทำคนเดียววันนี้ก็ ถ้ารวมติดตั้งรถด้วยก็ประมาณสองวันครับ ครับเกือบสองวันเต็มครับ อันนี้ก็ทำ เย็นเย็น สี่ห้าโมงเย็น ครับผมก็ หกเจ็ดชั่วโมงแล้วจ้ะ ราคาขอ อ่าหลังจากนี้ผมขอ สี่พันแปดร้อย เด้อครับชุดนี้ สี่พันสามร้อย อยู่จ้ะ มันแทบไม่ได้อะไรหรอกครับผม อืม หักค่าลงค่าแรงใส่ไฟให้นี่ไฟ แอล อี ดี แล้วเปิดโชว์สาวหน่อยครับ ไฟ แอล อี ดี ต้องต่อเป็นไฟแบตเด้อครับ แอล อี ดี เดี๋ยวใส่สวิตช์จักหน่อยหนึ่งเนี่ย แค่นี้ก็โอเคแล้วครับผมพ่วงข้าง ไปหาไปหาแผ่นไอ้ ไอ้พื้นวางรองเท้าแต่ที่เขาขายแผ่นใหญ่ๆแผ่นละร้อยจะวางวางวางตีซ้ายตีขวา ซื้อจักสองร้อยสามร้อยนี่ก็ โป๊ะเต็มเลยจ้ะ อืม ก็ประมาณนี้ครับผมเพื่อเป็นแนวทางอ่ะเดี๋ยวพาไปครับโชว์สาวให้ดูครับผม อ่ะรอนานการช่าง อันนี้ อันนี้นัด เอฟ ซี สามสี่วันอันนี้อาทิตย์กว่าละจ้า อยู่คนเดียวจะช้าหน่อยครับผม เนี่ยกลางคืนมันฟืนไฟมันมันชัด มันชัดมันปลอดภัยดีเด้อครับ นี่ไฟหน้า แอล อี ดี ปิดไฟหน้ารถ ไฟหน้านี่แทบไม่มีผลเลยจ้ะ ปิดไฟหน้ารถ เบิ้ลดู แทบไม่มีผลเลยจ้ะพองิ้มงีงิ้มงี แอล อี ดี แจ่มๆเลยเด้อครับ อ่ะลองขับขี่ดูจ้ะ อ่ะเปิด ช่วยจักดวงจ้ะ คอหลวมอยู่หน่อยนึงจ้ะ ถ้าคอมันหลวมจะสะบัดนิดนึง ไปขันคอเข่าจังหน่อย เนี่ยคอมันหลวมเลย จืดจืดจืด หลวมหลวม แต่ว่าถ้าครับจริงๆไม่มีใครปล่อยสองมือดอกเด้อครับ ครับมือเดียวเบาๆเลยครับ ปล่อยสองมือโชว์สาว ยังกินยังกินไส้อยู่นิดนึงต้องหันล้อมันทางขวาหน่อยนึงจ้ะ หันล้อพ่วงช่วยจ้ะ อ่ะประมาณนี้แหละครับผม หันล้อ ให้มันฝืนขวานิดนึงแล้วก็ขันคอเข่านิดนึงก็จบเลยจ้ะ แต่ว่าถ้าขับจริงๆก็ไม่ต้องขันนะครับมันมันมัน มันไม่มีใครมาปล่อยสองมือหรอกครับ อันนี้ทำให้ดูเฉยเด้อจ้ะ ว่าขับง่ายจ้ะ อ่า แล้วก็เดี๋ยว เอฟ ซี มารับรถมาลืนนะโทรคุยกันแล้ว ขอบคุณที่ไว้ใจให้ดูแลเด้อครับผม ถ้าทำพ่วงตามที่แจ้งเด้อครับอย่าลืมกันฉีกเด้อครับใช่ไปจักหน่อยนึง ถึงเราจะเชื่อมได้ได้เนียนขนาดไหนยังไงก็ฉีกครับผม มันมันบรรทุกแต่ว่าถ้าถ้าอย่างนี้ปุ๊บมันแผ่นใหญ่ มันมันมันจะเต็มหนากว่า จ้ะก็เล่าให้ฟังไปเด้อครับผม แล้วก็โชคก็อย่าลืมเสริมครับบางบางที่ก็สี่ต้นก็ได้ ถ้าบรรทุกนัก หลังหลังยังไงอย่าลืมจ้ะให้แข็งแข็งหน่อยก็เสริมถ้าสะดวกก็เสริมสองอ่า หน้าก็ต้องหนุนจะไม่ว่ารุ่นอะไรก็ต้องหนุนครับผมคอต้องขันเด้อ ตั้งให้มันได้ตำแหน่งนั่นแหละจ้ะ เนี่ยบางทีมันอาจจะดูแกว่งๆแต่ว่าเราเราจับศูนย์แล้วว่ามันได้ จับหน้าจับหลังครับมันได้กันก็ใช้ได้ครับผม อ่ะฝากพี่ฝากน้องได้ครับผมวันนี้ เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนี่ละเด้อจ้ะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ให้ดูแลครับผม นำรถมาจากอำเภอพิมายข้างเคียงครับผม จ้ะ ปีที่เป็น เอฟ ซี กันมาเนาะก็ดูแลกันมาผมก็พิเศษไปเด้อ ว่าจักหน่อยขอราคาขอราคาปกติเด้อครับผมไม่แทบไม่เหลือครับผมพ่วงมาอันนึงก็จะ สามพันแล้ว จ้ะทำอยู่สองวันสามวันค่าลงอะไรได้แทบไม่เหลือจ้ะ ครับขอ สี่พันแปดร้อย เด้อครับผม คันคันต่อไปครับผม ถ้ารับได้ก็ว่ากันไปครับผมรับไม่ได้ก็ต้องรับแหละครับผม ช่างเพราะช่างไม่ได้ได้กำไรมากเด้อครับได้อยู่ดอกจักพันจักอะไรแต่ถ้าช่างช่างเอาราคา สี่พันสามร้อย นี่คือ อ่ะตอนนั้นมันมีลูกน้องช่วยมันก็เร็วเนาะ ครับ มันเร็วมันหลายคนจ้ะ ลุ่มลำลุ่มลำลุ่มลำมันก็เลยดูเหมือนดูเหมือนจบเร็วอ่ามาวันเดียวเซ็ตวันเดียวเซ็ตจ้ะอันนี้อยู่คนเดียวสองวันสามวัน จ้ะขอจักหน่อยจ้ะ ครับแล้วก็พอไปต่อได้จ้ะ ครับทำมาหากินพอมันมีกำไรเด้อครับผมก็ขอกันไปแจ้งกันไปนี่แหละจ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่ดูแลครับอืมจ้ะช่างหนุ่มครับผม เอาเผื่อมีสาระดีๆก็จะมาแจ้งพี่แจ้งน้องใหม่เด้อครับผม สวัสดีครับ